ถ้าไม่มีจอบมีเสียมจะไปขุดอะไรล่ะ นั่นนี่ร่างใจเราก็เหมือนกันถ้าไม่มีร่างกายจะทำได้ยังไง นี่ท่านเลยเรียกว่ากิเลสมันในหัวใจความอยากความโลภอิจฉาริษยาทิฏฐิมานะ มันมีในหัวใจเห็นไหม ความอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากมีนู่นอยากมีอยากได้นู่นก็ใจมันอยากนะ แต่เมื่อใจอยากพาร่างกายไปทำเห็นไหมนั่น นี่ทำดีท่านก็เรียกเกิดบุญแต่ทำไม่ดีท่านเรียกเกิดบาปนะ แล้วใครเป็นคนทำไม่ใช่เราเหรอ และบุญและบาปเราทำเองไม่ใช่เหรอจะให้ใครแก้ให้สิ เห็นไหมล่ะไม่มีใครแก้ใครได้นั่น บาปกรรมอยู่ที่การกระทำของเรา นั่นพระเจ้าจึงให้เรามีศีลห้าไงถ้าบุคคลมีศีลห้า เป็นไม่ล่วงละเมิดศีลห้าก็ไม่มีบาปไม่มีกรรม จะมีมาแต่ไหนล่ะนะเพราะเราไม่ล่วงละเมิดศีลห้าบาปกรรมก็มีนั่นเป็นคนสะอาดบริสุทธิ์ นี่ใจสะอาด ใจบริสุทธิ์ ใจดวงนี้ก็ได้รับความสงบเห็นไหม เพราะไม่มีเรื่องมัวหมองไม่มีเรื่องให้คิด ไม่มีเรื่องให้หนักใจไม่มีเรื่องให้กังวล ไม่มีเรื่องให้ทุกข์ เพราะมันละเนี่ยมันมองเห็นอัตภาพว่าทุกอย่างทุกโลกนี่ในโลกเรานี่นะ เขามีเขาเป็นอย่างนี้นะท่านเรียกว่า เกิดจากธรรมชาติเหมือนร่างกายเรานี่เกิดแต่ธรรมชาติเมื่อแตกดับแล้วกลับสู่สภาพเดิมเป็นดินเป็นน้ำ ลมไฟก็มอดดับไปแล้วก็หายสาบสูญ ท่านเรียกว่าธาตุลมธาตุไฟเข้ามาใส่ในร่างกายให้ร่างกายมีความอบอุ่นอบอุ่นลมมันเดินได้ ไฟก็ทำหน้าที่ให้ร่างกายอบอุ่นนั่น เห็นไหมล่ะ นี่พอมันแตกดับปั๊บวิญญาณก็อยู่ไม่ได้ไม่มีที่อาศัยนะ ก็ต้องไปหาที่เกิดมา นั่นท่านเลยเรียกว่าบุญและบาปพาเราไปเกิด นั่นแหละเทวดาทั้งหลายท่านบอกว่ามนุษย์ ท่านบอกท่านลงเกิดเป็นมนุษย์นี่นะเสียดายพวกท่านทั้งหลายแต่ละสถานที่เขาบอกหลวงพ่อนะ สงสารมนุษย์เสียดายมนุษย์ที่เกิดไปบุญพาไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วพวกท่านทำไมไปหลงไหล นี่หลงไหลสมบัติเข้าของเงินทองหลงไหลในการทำมาหากินเหลือเกินยึดมั่นถือมั่นในสังขาร ยึดมั่นใน สมบัติเข้าของเงินทองโอ้ยมันละไม่ได้นะเห็นไหมทั้งทั้งที่ว่าทุกอย่าง มันไม่ใช่ของใครไม่ใช่สมบัติใครร่างกายก็ไม่ใช่เป็นสมบัติเรา นี่มนุษย์เรามันหลงตรงนี้แหละยึดตรงนี้แหละเป็นเหตุให้ใจมันทุกข์เอง เห็นไหมล่ะ เพราะเราไม่มีปัญญาเนี่ยท่านเรียกว่าสอนมันเข้าไปใจเรานี่ คนอื่นสอนไม่ได้เมื่อได้ฟังอุบายแล้วก็สอนมันเข้าไป อ่า ปฏิบัติมันเข้าไปนี่ ทรมานเข้าไปนี่นี่ สอนใจเราเองเนี่ยแหละไม่ได้สอนใครนั่นท่านพุทธเจ้าเราท่านฝึกตนดีเห็นไหม พระเจ้า แล้วท่านก็สอนตนดี อ่าท่านก็ปฏิบัติตนดีนั่น เห็นไหมเมื่อท่านปฏิบัติตนดีแล้วท่านก็สอนคนก็ได้นะ ปฏิบัติคนอื่นก็ได้นะเห็นไหมฝึกคนอื่นก็ได้นะ ท่านฝึกท่านดีท่านสอนตนดีปฏิบัติตนท่านดีนี่พระอรหันต์ทั้งหลาย พระอริยสาวกทั้งหลายก็เหมือนกันเมื่อท่านฝึกตนดีสอนตนดีประเดิดตนดีเหมือนพระเจ้าแล้วก็ นั่น ก็สอนคนดีไงปฏิบัติตนดี นี่เรียกว่าได้เชื่อทำตามพระตถาคต แต่ฝึกตนไม่ดี สอนตนไม่ดีประเด็นนี้ นี่เป็นคนว่าเป็นคนไม่ดีสอนตัวเองไม่ได้สอนคนอื่นใครก็จะเชื่อ ลองคิดดูเนาะ เหมือนพ่อสอนลูกและสอนคนผู้นำของบ้านเมืองเนี่ย สอนลูกลูกไม่ให้ไปตรงโกงบ้านโกงเมืองนะแต่ตัวเองทำให้ลูกเห็นอยู่นี่ แล้วใครก็จะเชื่อนะ สอนลูกให้ลูกกินข้าวแต่เราไม่กินเหล้าเราจะไปกินเหล้าให้ลูกเห็นสูบบุหรี่ลูกเห็นลูกมันเชื่อไหมล่ะ นี่แหละ ข้อหลักใหญ่ของมันตรงนี้แหละ ได้ชื่อว่าสอนตนไม่ดีฝึกตนนี้ชื่อเสียงจะเหม็นเน่า เหมือนของเหม็นอ่ะมันเหม็นเนาะ ใครก็จะเชื่อนะให้เขาหลอกลวงเราเอานะ เราก็เลยโง่เขาหลอกลวงซะเนาะ นี่แหละเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลเอา เชื่อโดยศรัทธาโดยมีเหตุเขาเรียกศรัทธาด้วย เหตุด้วยผลเชื่อโดยเหตุด้วยผลเหมือนพระเจ้านะพระองค์ไม่หลอกลวงประชาชนไม่มอมเมาประชาชน สิ่งที่เป็นไปได้บอกเป็นได้สิ่งที่เป็นไม่ได้ก็บอกเป็นไปไม่ได้นะ เห็นไหมล่ะ นี่ให้มีเหตุมีผลนี่ชาวพุทธ ศาสนา ศาสนาพุทธคืออะไรคือคำสอนนี่แหละ นะคือคำสอนพระเจ้านั่นแน่นนี่แหละตัวศาสนาที่แท้จริงนะนะ ไม่ถามหาว่าศาสนาคืออะไรโอ้ผมไม่รู้ ก็คือคำสอนเนี่ยนั่นคือพระธรรมเนี่ยคำสอนพระเจ้าเป็นพระธรรม คือคำสอนจะนั่นแหละก็เลยตัวศาสนาที่แท้จริงคือคำสอนนี่แหละ สอนให้เรามีเหตุมีผลเชื่อเหตุมีผลนี่แหละนะ นี่เราให้มีปัญญาตรงนี้ ไม่ใช่ว่าเชื่อแบบไม่มีเหตุมีผล นั่นนะ นี่เหมือนก็จึงบอกเราไปแต่สถานที่เทวดาเขาก็ยินดมชื่นชมยินดีนะ ในในหมู่คณะที่ออกปฏิบัติธรรม เขาเรียกได้อะไร เรามาปฏิบัติธรรมเราได้ความสงบความเยือกเย็น ความสบายอกความสบายใจ เขาเรียกละ ทิ้ง บ้านช่องที่อยู่อาศัยออกมา อ่าปลีกตัวมา ปฏิบัติธรรมหาความทุกข์ความบากความ ยากเห็นนอนยังไงก็นอนได้กินยังไงก็กินได้ในหมู่คณะมีความสามัคคีกันก็เรียกผู้แสวงหาทางดับทุกข์แสวงหาทางพ้นทุกข์ แต่ยังไม่เจอ นี่การสร้างบารมี การปฏิบัติธรรมก็เลยสร้างปัญญาบารมีนี่ ท่านเรียกปัญญาบารมีสร้างปัญญาบารมี แต่ทำบุญให้ทานก็เลย เรียกว่า เสียสละทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองที่เรามีอยู่ ช่วยเหลือกันนี่ซื้ออาหารการกินแต่ละสถานที่ไปเนี่ยซื้ออาหารเลี้ยงหมูกันเองเนี่ยนะกันเองนี่แหละนะพอได้บุญได้กุศลกินแล้วก็ให้ทานอย่างที่เรามานั่งภาวนาพูดผีปีศาจวิญญาณที่ตกทุกข์ยากไปไหนมาไหนไม่ได้ เราก็ช่วยสงเคราะห์เขาอนุเคราะห์เขา ด้วยการที่อธิษฐานบุญบารมีของเราที่ทำนี่แหละ ให้เขาไปพอเขาได้เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ ไม่ใช่แต่วิญญาณพวก มนุษย์นะพวกมดพวกหนูพวกปูพวกปลาพวกสัตว์สาราสิงทั้งหลายต่างๆเป็นได้วิญญาณเท่านั้นนะ ตายแล้วไปไหนไม่ได้นะเพราะไม่มีบุญในพวกนี้ เหมือนมนุษย์เหมือนกันไม่มีบุญเกิดมาสร้างแต่กรรมก็ไปไหนไม่ได้ ก็อยู่ที่นั่นเพราะไม่มีบุญจะไปไหนได้เหมือนเราไม่มียานพาหนะไม่มีเงินเนี่ยเราจะไปไหนจะไปไหนได้ล่ะ อยากไปก็ไปไม่ได้เพราะไม่มีเงินเหมือนไม่มีบุญนี่แหละ จะไปไหนได้ก็อยู่ตรงนั้นแหละนะ นี่เป็นอย่างนั้น สำหรับผู้มีบุญ ก็เหมือนพวกเรามีทรัพย์สมบัติของมียานพาหนะมีรถนี่ไปไหนก็ไปได้ เห็นไหมล่ะอยากจะไปไหนก็ไปได้ท่านั้นมียานพาหนะมีรถพาไปเลยมีเงินทองก็ซื้ออยู่ที่กินไปนั่น ล้วนแต่เราทำบุญให้ทานมาแต่อดีตชาติ นี่เคยทำบุญให้ทานมานะที่นี่ได้มารักษาศีลนี่มันได้ภาวนาเนี่ยเขาได้มาเจริญปัญญาให้ตัวเองได้เนี่ย นั่งภาวนาเขาเริ่มเจริญปัญญาตัวเอง อบรมปัญญาตัวเองสั่งสมตนเอง ฝึกตนเองสอนตนเองนี่แหละ